ให้ดู
เอาเชือกไว้รัดก่อน
เชือกบัวมีเนี่ยอินโดน
มีไหมหลังรถอ่ะเชือกก่อนเชือกรัดก่อน
เชือกเอาเชือกมัดไว้จังหน่อยก่อน เชือกมัดแล้วมันแล้วหรอกเชือกไม่ไปมวยโชว์เสียบัตรดิเอาแบบเสียบัตรเลยดิ
ลึกไว้ถุง นี่ลงน้ำ
อ่ามึงเอามึงเอาขาหลังไปที่เนี่ยคนนี้น่ะไอ้โต๊ะหน้ามึง
มาเนี่ย
เลย
ได้ปะ
จับหนูปิ้งเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาอะไรแกะออก มันหลุด
อันนี้มันรุนละ
มัดดิเอามาจับขาหน้าให้เลยจะมัดให้อะจับขาหน้าเนี่ย
อ้าว เอาไปลงเกี่ยว
เขาจะไปปล่อยลูก
เอาเออ
ปล่อยเด้อจะปล่อยเด้อ
จับเถอะจับเถอะ
จะปล่อยเด้อขาหลัง เดี๋ยวลูกเขาจะไปปล่อยสวยๆลูกจะในหนุ่มนอกเขตนู่น
ขาหลังมันแรง
พอพอช่วยกันไป
เออไปปล่อยนู่น
เอากดจับไว้มามาของ
อย่าให้หัวมันเหงือบได้ดีหัวพยายามกดไว้
ส่งแล้วดิส่ง
ตาพี่หนามัน
เอาเชือก
ตาแดงเดี๋ยวขามันเจ็บบางทีเดี๋ยวขาเดี๋ยวขามันเจ็บ
เอาผ้าปิดเอาผ้าปิดตา ชงขึ้นไปชงขึ้นไปเด้อของแกอยู่ไหน ขึ้นไป
ถีบโคตรเก่งอ่ะ
ขึ้นไป
ไอ้ไอ้กูจับขาหลัง.